สวัสดีค่ะอีแต๋นอู่กิจเจริญยนต์การช่างอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ วันนี้จะพามารีวิวรถอีแตน6ล้อไม่ดั้มนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์อีซูซุเทอร์โบ3,000อินเตอร์นะคะ เรามาชมเครื่องยนต์กันนี่นะคะเป็นตัวเทอร์โบนะคะ หม้อน้ำอุ้มลมนะคะ เราใส่ให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ นี่อินเตอร์นะคะสำหรับในท่อกรองนะคะกรองแก้วกรองอากาศนะคะ ตัวปั่น power นะคะ ตัวกระป๋องน้ำมัน power นะคะ ก็เป็นของใหม่นะคะ ชุดตัวปั่นก็เป็นของใหม่นะคะเดินท่อเลนอินเตอร์ให้แบบนี้เลย คันนี้นะคะจะเป็นรุ่นบรรทุก ไม่เกิน 10 ตันนะคะ ไม่ดั้มนะคะ ช่วงล่างเป็นช่วงล่างอีซูซุ110นะคะแหนบต่อใหม่7เซนนะคะยางหน้าเป็นยาง700ขอบ16นะคะ เดี๋ยวมาดูระบบเบรกกัน ระบบเบรกคันนี้เป็นระบบเบรกทิฟฟี่นะคะ เป็นเหนียวเบรกทิฟฟี่เราอยู่นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเกียร์วัดลมให้พร้อมเรียบร้อย ก็เป็นเครื่องยนต์นะคะ ด้านหลังเราก็จะตีปีกกล่องหลังให้แบบนี้เลยนะคะ มีเกียร์ความร้อนให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ ด้านในนะคะ ตรงช่วงมานั่งนะคะ ก็จะกว้างขวางนะคะ ส่วนตัว แกนวงนะคะ ก็จะเป็นแกนวง6ล้อนะคะ ใหญ่ ๆ เลย จับสบายถนัดมือ มาชมตัวถังเบรกกันบ้างนะคะอันนี้จะเป็นถังเบรกทิฟฟี่ของเรานะคะ ทิฟฟี่นะคะคัสซีคันนี้เป็นคัสซีเหล็กรางหน้า6นะคะ ตัวเพลาท้ายนะคะ เป็นช่วงล่างอีซูซุ110นะคะ แหนบต่อใหม่7เซนนะคะเสริมหนาเป็น10.4เซนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแหนบต่อใหม่เลย ยางหลังเป็นยาง750ขอบ16นะคะอ่ะเรามาชมกระบะกันบ้าง กระบะคันนี้นะคะ จะกว้างอยู่ที่1.85 เมตรนะคะ ยาว3.70 เมตรรวมม้านั่งนะคะ สูง1.50 เมตรนะคะ รูปแล้วสัดส่วนนะคะ ก็จะเป็นตัวพอดีพอดีนะคะ ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะคะ กำลังสมส่วนจะเป็นรถไม่ดั้มนะคะ หากใครกำลังมองหารถไม่ดั้มอยู่ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ตัวสีรถนะคะ ก็สามารถลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ สีรถนะคะ ตัวเครื่องนะคะ ตัวออปชันระบบเบรกระบบเครื่องนะคะ จะเครื่องสูบเดียวหรือเครื่องยนต์ก็สามารถเลือกได้ค่ะเบรกก็เช่นกัน ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจก็สามารถสอบถามได้ที่ เบอร์โทรนะคะ เราจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ